จริงๆ วัตถุประสงค์หลักนะครับสำหรับสิงห์เองเนี่ยเราใช้ Sport Marketing นะครับเป็น tools ในการที่ทำให้ คนรู้จักสิงห์มากขึ้นนะครับก็เป็นการตอกย้ำแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทำให้คนรู้จัก แบรนด์ของคนไทยมากขึ้นนะครับนั่นคือวัตถุประสงค์หลัก แล้วเราก็ทำอย่างต่อเนื่องมา น่าจะตั้งแต่ปี สองพันสิบ จนปีนี้ก็ปี สองพันยี่สิบห้า ละก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับจริงๆแล้วมี มีหลายรายการที่เป็น global นะครับย้อนไปตั้งแต่ทีมฟุตบอลอย่างทีม Manchester United นะครับทีม Chelsea Manchester City นะครับ Leicester City แล้วก็มาจนถึง ทีม เอฟ วัน นะครับ เอฟ วัน ก็จะเป็น Red Bull นะครับแล้วก็จะมา Ferrari แล้วก็มา Alfa นะครับ รวมไปจนถึง กอล์ฟก็ The Open นะครับแล้วก็ยังมีอีกมากมายล่าสุดก็ One Championship นะครับซึ่ง One Championship เนี่ยเป็นเป็นกีฬาที่คนให้ความนิยมค่อนข้างเยอะนะครับณวันนี้คนติดตามทั่วโลกเลยแล้วก็มี follower เยอะมากถ้าดู num- number ดูตัวเลขเนี่ยใกล้เคียงกับ เอฟ วัน แล้วก็ English Premier League เลย นะครับและที่สำคัญคือในกีฬา One Championship เนี่ยมันมีทักษะการชกที่เป็นมวยไทยซึ่งทางสิงห์เองก็อยากจะคงความเป็นศิลปะ แม่ไม้มวยไทยนะครับให้ไปสู่คนทั่วโลกให้รู้จักผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับมันไม่ใช่แค่สิงห์อย่างเดียวแต่มันคนไทยแล้วก็ประเทศไทยด้วยนะครับที่เราต้องการจะให้คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักสุดท้ายก็กลับมาเรื่องของแบรนด์นะครับก็เป็นการตอกย้ำแบรนด์ให้คนไทยแล้วก็คนต่าง ชาติเนี่ยรับรู้ว่าสิงห์คือสินค้าที่มีคุณภาพระดับโลกนะครับแล้วก็มีขายทั่วโลกด้วยครับวัตถุประสงค์นะครับจริงๆแล้วเวลาเราเข้าไปสปอนเซอร์ กีฬาใดๆก็ตามเนี่ยเราอยากจะให้ ผู้บริโภคเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมมันไม่ใช่แค่ สิงห์ กับกีฬานั้นๆแต่ว่ามันคือสิงห์คนไทยและกีฬาที่ทุกคนให้การจับตามอง นะครับซึ่งก็มักจะเป็นกีฬาที่เป็น global sport อยู่แล้วแคมเปญในครั้งนี้เราให้ให้ผู้บริโภคให้คนที่รักในการออกกำลังกายคนที่รักชกมวยเนี่ยได้มีโอกาสได้มาออกกำลังกายฝึกฝนซ้อมกันแบบที่แชมป์ของ ONE Championship นะครับไม่ว่าจะเป็นนาบิลไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์บอน ตะวันฉายแล้วก็รถถังเนี่ยว่าเขาฝึกฝนยังไงแล้วก็ทำให้แฟนๆของคนเหล่านี้ได้มีโอกาสได้เข้าถึงนักชกได้มากขึ้นด้วยเพราะมันไม่ได้ง่ายที่จะเข้าถึงครับสิงห์ก็อยากจะเปิดโอกาสตรงนี้ให้กับคอน sumer เป็นของขวัญให้กับคอน sumer ที่รักในแบรนด์ของเรานะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักอยู่แล้วส่วนตัวกีฬาเองเนี่ยมันเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีอยู่แล้วมีคนรู้จักทั่วโลกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทางนักชกที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่การโปรโมท กีฬาไทยไปทั่วโลกได้อย่างดีเลยทีเดียวไปแข่งใน ONE Championship ที่ญี่ปุ่นครั้งนี้ก็ คาดหวังว่าเราจะกลับมาเป็นผู้ชนะในทุกๆคน นะครับ แล้วก็ เราก็จะพยายามใช้มีเดียของเรานะครับ การสื่อสารของทางเราเนี่ย ช่วยโปรโมทให้กับ ONE Championship แล้วก็นักชกไทยของเราทุกๆคนด้วยนะครับ ที่จะไปชกกันที่ญี่ปุ่นเร็วๆนี้ครับ